ตับแดก
ข้าวปุ้นน้ำขิง
อันมักท้องหมดแล้วนะเสือ
เอาของเขาในมาเอามาเลย
ในเอาอย่างก็เอาพี่
เดี๋ยวไปโรงแรมเรามาเลย
ยัง เนาะลืมแบ่งมาได้หนึ่งก็ได้
แบ่งมาได้หนึ่งก็ได้ มาให้หนึ่ง
ตุ้ยเพิ่มอย่างละเพิ่มอย่างตกของเขาเพิ่มใส่เด้อ
ถ้วยอ่ะจะตับหนึ่ง เอาไส้เด้อเออเพิ่มเอาไส้หน่อยตับหนึ่ง
เขาให้เยอะมาก
แล้วก็ข้าวซอยบ่ใส่หอมเด้อ
แม่ค้าลืมคนนั่งหรือเปล่านะเข้ามาร้านเนี่ยคนเสื้อขาวเนี่ย
เออ
เราเอาให้แล้ว
เอาฮะ
ยังเลยค่ะ
ยัง
ยัง
เอออยากเออ
เขามานานแล้วนะเดี๋ยว
ยังเลย
จะเข้าเอายังบอกเอาน้ำซีนบอก
แม่ค้าลืมเดี๋ยวขอโทษเด้อ
เอาเป็นข้าวซอยปะ
อันนี้เป็นทุ่งไผ่
อืมเอานี่
เออ
ให้เขาก่อนก็ได้มั้ง
คนนี้เป็นคนข้าว
ใส่ตับหน่อย
เอาอะไรนะแม่
เนื้อเปื่อย
อ่ะพวกนี้เพิ่มใส่เนื้อ
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
เปื่อยหน่อย
เนื้อเปื่อยด่วนเลยด่วนเลยลูกเนื้อเปื่อยด่วนเลย
ผมลืมไป
ครับเออช้าปุ่นเหล่าก่อนไหมครับปุ่นน้ำเนื้อ
จะเรียวอันน้ำน้ำย่างน้ำแจ่ว
พ่อหน่อยซาเหล่านี้ก่อนเนี่ยซาซาเหล่า.